คิดว่าการบอกว่าตนเองทำอะไรได้นี่มันเป็นส่วนหนึ่งนะครับ การที่ผู้อื่นบอกว่าเราทำอะไรได้เนี่ยผมว่ามันเป็นส่วนสำคัญกว่า
เออใช่
และผมว่าท้ายที่สุดส่วนหลักที่จะเป็นตัวชี้วัดก็คือว่ามันเกิดผลอย่างไร
ครับ
ระหว่างประเทศหรือการเศรษฐกิจระหว่างประเทศมันอาจจะไม่จำเป็นต้องเปิดเผยอะไรทุกอย่างหมด แต่มันต้องมีความจริงใจต่อกันในระดับหนึ่ง บรรดานานาระยะประเทศทั้งหลายที่ติดต่อสัมพันธ์กันแบบที่ไม่จริงใจต่อกันเนี่ยนะครับ
ครับ
ระยะยาวยืนไปไกลไม่ได้
ครับ
ค่ะ
นะปฏิสัมพันธ์ที่ดีมันจะไม่มีเกิดขึ้น
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันสิ่งเหล่านี้มันเป็นเรื่องสำคัญคือรัฐบาลทุกรัฐบาลต้องมีอาจจะไม่ใช่แค่รัฐบาลนี้นะนี่เราพูดกันเชิงหลักการ
ครับครับ
รัฐบาลไหนยิ่งมีมากนะครับมันก็ยิ่งจะทำให้สนองตอบความต้องการของคนได้มากและเคลื่อนไปข้างหน้าได้เร็วแต่รัฐบาลไหนมีน้อยแน่นอนครับมันก็สนองตอบต่อความต้องการได้ต่ำและมันก็เคลื่อนที่ไปข้างหน้าได้ช้าเมื่อผ่านมาร้อยวันเนี่ยผมคิดว่าสิ่งที่เราพูดในเชิงหลักการเนี่ยไม่จำเป็นต้องไปชี้เลยว่านี่เรื่องนั้นเป็นแบบนี้เรื่องนี้เป็นแบบนั้นเราอาจจะยกตัวอย่างเป็นบางเรื่องแต่ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังพอคิดตามท่านก็จะเห็นภาพไม่ว่าท่านจะเชียร์หรือท่านจะแช่งท่านจะชอบหรือท่านจะไม่ชอบอะไรก็แล้วแต่นี่นะท่านก็สามารถที่จะคิดเชิงวิเคราะห์ได้
ครับ
ว่าเออประเด็นเหล่านี้มันเป็นยังไงแล้วไปอีกร้อยวันไปอีกสองร้อยวันเนี่ยคือมันจะงวดเข้าเรื่อยๆแล้วพอไปถึงตอนช่วงท้ายๆเนี่ยนะครับจะไปเร่งอะไรตอนนั้นเนี่ยมันก็ไม่ทันการแล้วล่ะแล้วเดี๋ยวก็จะต้องไปหาเรื่องโกหกพกลมกันอีกในการหาเสียงเลือกตั้งแล้วมันก็จะน่าเจ็บใจนะครับนั่นมันมิดน้อยว่าสุดท้ายเราก็ไปเลือกเขา
ครับ ครับ